สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนแบบ manual 1. ให้เรามากดปุ่ม Patient ที่หน้าจอทัชสกรีนหนึ่งครั้ง จะปรากฏหน้าจอในการลงทะเบียน สามารถกรอกข้อมูลของคนไข้ได้ จากนั้นให้เรากดปุ่ม Register จะเป็นการสิ้นสุดการลงทะเบียน จากนั้นสามารถกดปุ่ม Feed เพื่อเริ่มการสแกนได้เลย สำหรับขั้นตอนการเลือกชื่อจากระบบ Worklist 1. ให้มากดตรงหน้า Patient ตรงหน้าจอทัชสกรีนหนึ่งครั้ง 2. เลือกคำว่า Worklist 3. เลือกชื่อที่ต้องการตรวจ โดยการดับเบิลคลิกที่ชื่อที่ต้องการ จะเป็นการเข้าหน้า Preview และกด Feed เพื่อเริ่มการตรวจ